อาหารล็อตที่สองก็ได้มาถึงแล้วเด้อจ้า เป็นอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี พี่ตุ้ม หนูขออนุญาตนะเด้อ ขอเอ่ยชื่อแหน่ เป็นอาหารจากพี่ตุ้มผู้เพิ่นใจดีเด้อจ้า เพิ่นได้อนุเคราะห์เด็กน้อย ครอบครัวแมวยูโร แล้วก็แมววัด แมวจรทั้งหลาย ที่พี่ตุ้มได้บริจาคมา หนูก็สินำไปเลี้ยงเด็กๆ เทิงอยู่บ้าน เทิงอยู่วัด แล้วก็แบ่งไปให้แมวจรอีก ของพ่อตาปุ้มนั่นอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่ตุ้มเด้อ หนูขออนุญาตเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ได้เวลากินอาหารแล้ว เฮาก็ไปตามหาเด็กน้อยเพื่อที่สิมากินข้าวแลงเนาะจ้า เปิดตู้ออกก็เห็นน้องส้มกับน้องแจ๋ว ที่เป็นที่ประจำที่น้องมาแอบหลบอยู่ในนี้จ้า
พากันอยู่ในตู้เสื้อผ้า
พอถึงเวลากินข้าว น้องก็ตั้งใจกินอย่างคักจ้า เฮาสิให้ข้าวคลุกปลาทูก่อน แล้วเฮาก็สิให้หัวอาหารตาม นี่คือน้องส้ม น้องส้มก็กินข้าวเก่งๆ จ้า หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว น้องจิ๋วก็มาออกกำลังกาย มาฝนเล็บจ้า เบิ่งแล้วก็เป็นภาพที่ตาฮักตาฮัก น้องเริ่มสิลึงกับอ้าย ลึงกับพี่ เริ่มสิเล่นเป็น เริ่มเซาแคะแล้วล่ะจ้า เข้ากับหมู่กับพี่ที่ครอบครัวได้แล้ว นี่คือพี่ยูโร พี่ยูโรก็มักเล่นนำน้อง ต้อนรับน้องใหม่ เพราะพี่ยูโรก็เป็นแมวจรคือกัน เบิ่งฝนเล็บจ้า
เข้ากับอ้ายแล้ว อ้ายแล้ว อ้าย
สำหรับอาหารที่ได้มาใหม่มื้อนี้ น้องก็กินดีดีเด้อจ้า เทิงเด็กน้อยก็กินง่าย กินได้เบิดจ้า เพราะว่าน้องก็เคยอดมาแล้ว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบอาหารมาให้เด็กน้อยได้กินอิ่มนอนหลับเด้อจ้า สำหรับแผลของน้องส้มก็หายใกล้สิหายดีแล้วล่ะจ้า ใกล้สิหายสนิทแล้ว แม่ก็เอากระดาษทิชชู่เช็ด แล้วก็เอาสำลีซุบยาทาให้ นี่น้องก็เล่นไม้ขนไก่ ท่านั่งพิเศษของน้องจ้า ได้ความสามารถพิเศษ หยอกน้องไปนำ ก็หัวขวัญน้องไปนำจ้า เพราะว่าน้องเป็นตาฮัก รู้จักความพร้อมจ้า ยามเราพาไปเข้าห้องน้ำ ไปทำธุระ น้องก็
แบกอ้ายมาเล่นละ
รู้จัก ถึงที่หม้องไปน้องก็ค่อยจั่งทำธุระสำหรับในตู้ คันแม่นว่า
คุณทอง
บ่สายญ้องขาดเนาะ
เห็นบ่
ตามที่พาน้องมา น้องก็บ่เฮ็ดอิหยังสกปรกเลอะเทอะในตู้เลยจ้า น้องก็เฮ็ดให้บ้านสะอาดอยู่ บางโตที่รับมา
งั้นแงนเอาจ้องปากกันดู
ก็ยังบ่รู้จักความปานนี้ ก็ยังสิทำความสกปรกให้บ้าน แต่ว่านี่น้องสองโตนี่ฮู้ฮู้
ใครกัน
น้องสินอนไปถึงเวลาเราพาไปเข้าห้องน้ำ น้องก็สิฟ้าวที่ทักที่เที่ยเฮ็ดให้เสร็จ เพราะว่าน้องสิบ่อยู่ข้างนอก เพราะว่าน้องย้านหมาจ้ะ เพราะว่าเรามีหมา หมาก็ที่เอามาจากวัดหกโตนั่นล่ะจ้า แต่ว่าหมาอยู่นี่สิบ่ทำร้ายแมว สิหยอกกับแมว แต่ว่าน้องก็ยังบ่คุ้นอยู่ เพราะว่า
เอาบ่เนี่ย
น้องอาจสิเคยถูกทำร้ายมา น้องเห็นหมาน้องสิสั่น สั่นแล้วก็สิขู่ฟ้อๆตลอดจ้า น้องก็เลยบ่ทันได้กล้าออกนอกบ้าน เราก็ต้องพาน้องไป ส่วนนี้แม่นพี่แจ๋ว พี่แจ๋วนี่สิลายคือกันเลยกับน้องจิ๋ว ก็เลยให้ชื่อพี่จิ๋วกับชื่อพี่แจ๋วกับน้องจิ๋วจ้า พี่แจ๋วก็อยากเล่นนำน้อง น้องก็อยากเล่นนำพี่แจ๋ว
นั่นพี่ม่อน
ส่วนนั้นก็เป็นไดมอนด์ ข้างบนก็เป็นเป๋าตุงจ้า นี่แม่นไดมอนด์ นี่แม่นเป๋าตุง
ข้างล่างนั่นแม่น
นี่แม่นไอ้เถียงนา
ไอ้หยา
บ้านเฮาถึงสิละหลังน้อยจ้า แต่ว่าก็รายล้อมไปด้วยแมว
ไอ้เถียงนา
นี่ก็คือไอ้เถียงนา อ๋อ ว่างหั้นแม่นไอ้ป่าหญ้า อันนี้คือไอ้เถียงนาจ้า นี่แม่นเป๋าตุง
เป๋าตุง
นี่แม่นพี่เป๋าตุง
กับข้าวแน่
ส่วนนี่แม่นพี่ลีโอ
อาหารพี่โอ
อาหารเราก็สิใส่ถ้วยไว้ตลอดจ้า
ยับไป
ถ้าน้องมา น้องตัวใดหิวน้องก็สิมากิน แล้วก็
ทอง
ไปเล่นไปทำธุระ นี่แม่นพี่ขุนทอง พี่ขุนทอง เฮาถ่ายยามกลางคืน ตาน้องก็เลยแตกต้องแสงจ้า นี่แม่นพี่เป๋าตัง น้องก็สิเต็มเรือนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เราก็สิให้หลังตู้แหน่ เราก็สิเอาเก๊ะเอาหยังแหน่มาปูพื้นให้น้องนอน ครอบครัวใหญ่จ้า อบอุ่นขนาด
ว้าว
สมาชิกแมวก็รวมน้องจิ๋วกับน้องส้ม
ลูก
ก็สิเป็นโตที่
ลูกแบบ
16 หรือ 17 นี่ล่ะจ้า ยังนับบ่ทันได้นั่นอยู่จ้า
แค่บางตัวนี้มันนั่ง เรียกว่าบางหันมันนั่ง มันนั่งในโดนโดนแอบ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 
จ๊ะเอ๋ มื้อนี้มาต้อนรับทางหน้าเลยบ่ลูก ไป ไป เข้าไป เข้าไป ไป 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 เดี๋ยวแม่ไปให้ แม่เคลียร์เศษอาหารถิ่มดู มีคนให้อาหารอยู่ แต่ว่ากินแต่อาหารเม็ด อ๋อ เอาถือก่อนนะ อ้าว นี่ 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 โอ้ย อ้าว เดี๋ยว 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 อันนี้ โอ้ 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 นี่มาสังเกตเบิ่งกะ มีผู้เอาอาหารเม็ดให้น้องอยู่จ้า แต่ว่าเฮากะมาหาน้องคือเก่า เพราะว่าเฮาเป็นห่วงน้องเนาะ โอ้ กล่องน้ำเนี่ย ปกติเป็นกล่องอาหารเม็ด ผู้ใดเอาน้ำมาใส่เนาะ แล้วเฮาสิเทใส่ถุงไว้ก็ได้ มากินลูกกิน บ่ค่อยหิวปานใดแม่นบ่ พากันได้กินอาหารเม็ดแล้วนะ อันนี้เด้อลูกเด้อ อันนี้อาหารเม็ด เทไปให้เด้อ มาแม่ลูกละ มาแม่ นั่นเด้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆ จ้า ตัวนั้นหางยาว ลูกตัวนั้นแคะกว่า แต่ว่าตัวนี้เริ่มคุ้นแล้ว สองตัวนี้ ตัวนี้เริ่มคุ้นแล้ว ตัวนี้มันเป็นสองตัว ตัวหางยาวนี่สิแคะ มาแม่ มากินนำกันแม่ลูก มาแม่ เป็นลูกของสามสี สามสีมีลูกสองตัว เดี๋ยวไปหาตัวดำกับตัวเหลืองก่อนจ้ะ กับน้องฟ้าก่อน น้องถ่าอยู่บันไดเลยจ้ะ มาแล้วลูก มาแล้ว เออ มาแล้ว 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 มาถ่าอยู่มาลูก ถ่าอยู่ อ่ะ ขึ้นไป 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 ขึ้นไปก่อนเร็ว เออ อ้าว มีอาหารเม็ดอยู่ มีคนให้อาหารเม็ดไว้แล้ว บ่ค่อยหิวแล้ว พากัน อ่ะ กินข้าวบ่ซั่น เออ เอา สิรออันนี้ รอน้อง ดำดำ ดำ อ่ะ รอน้องให้คุ้นก่อน อ่ะ มากินเด้อลูกเด้อ เออ อ่ะ ฟ้า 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 ฟ้าบ่กินข้าวบ่ สงสัยสิมีคุณยาย คุณยายเพิ่นมาเอาอาหารให้แมวไว้แล้ว น้องก็เลยบ่ค่อยหิวปานใด แต่ว่าน้องเห็นแม่มาหาน้องก็ดีใจแล่นไปหาอยู่หอคันไดคือเก่าจ้ะ ก็สิว่าแม่มาแล้ว ตัวสีเหลืองน่ะบายได้ แต่ว่าลองบายตัวสีดำเนาะจ้ะ ละ อ๋อ มื้อนี้บายได้แล้วเว้ย เออ เอามื้อนี้คือให้บายเนาะ มื้อที่เฮาไปให้อาหารน้อง พระอาจารย์เพิ่นทันได้มาเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นมาถึงแล้ว เพิ่นสิมาเข้าพรรษา มีทั้งหมดสี่องค์จ้า ก็บ่ต้องห่วงอาหารสำหรับกับข้าวต่อไปจ้า ก็สิมีให้น้องได้กินอิ่มอยู่จ้า เพราะว่าไทบ้านเฮาก็ใส่บาตรดีดี อาหารก็ได้เหลือหลายแทบทุกมื้อจ้า แต่ว่าเฮาก็สิมาให้อาหาร มาให้น้องกินคือเก่าล่ะจ้า เฮาก็สิมาจังหันนำ มาวัดนำ มาดูแลน้องนำคือเก่า จั่งใดก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า